เป็นสาวน้อยเวทมนต์แล้วไง ถ้าใจฉันเป็นฮีโร่ จะเป็นยังไงถ้าเราสลับร่างกับคนอื่น แต่ร่างนั้นดันกลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์ แถมต้องเอาร่างนี้ไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอีก เลยยิ่งทำให้ตัวพระเอกปวดหัวเข้าไปใหญ่ จริง ๆ แล้วเกิดจากอุปกรณ์แปลงร่างผิดพลาดครับ โดยที่พระเอกอยากจะเป็นฮีโร่และได้ไปที่ร้านขายอุปกรณ์แปลงร่าง ซึ่งคนดูแลร้านก็เป็นเพื่อนของพระเอก และเห็นว่าพระเอกอยากจะเป็นฮีโร่ใช่ไหมครับ ก็เลยให้อุปกรณ์แปลงร่างนี้มา แต่เนื่องด้วยความผิดพลาดของอุปกรณ์แทนที่จะกลายเป็นฮีโร่ที่เขาอยากเป็น แต่ดันกลับกลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์ซะอย่างนั้น เพื่อนก็เลยบอกว่าใช้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูให้ทีหลัง นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ที่จะต้องปราบปีศาจต่างๆ โดยแปลงร่างเป็นสาวน้อยเวทมนต์ ความสนุกอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่ทุกอย่างมันดูขัดกันไปหมดเลย ภายในเป็นอีกคน ภายนอกเป็นอีกแบบ แล้วสอง character ในคนคนเดียวก็ทะเลาะกัน นี่ยังไม่นับความตลกของตัวละครรอบข้างอีกนะครับ ผมคิดว่า feel มันจะเหมือนการ์ตูนแก๊กๆที่จบไปแต่ละตอน แล้วเอาตอนสั้นๆที่จบไปนั้นมาต่อเป็นเรื่องยาว ถ้าเห็นภาพชัดสุดคงจะเป็นเหมือนประมาณรีบอร์นละมั้งครับ คือมีความสนุกสนานตลก แต่ก็ยังคงเนื้อเรื่องหลักเอาไว้อยู่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมแทบไม่คาดหวังอะไรเลยนะ ที่ซื้อมาเพราะว่าอ่านเรื่องย่อแล้วมันน่าสนุกดีครับ แต่พออ่านจบแล้วเรื่องนี้ทำลายความไม่คาดหวังของผมทิ้งแทบไม่มีเหลือเลย เพราะสำหรับผมมันสนุกมากแบบมากจริงๆ แทบไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะสนุกได้ขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าอาจารย์วางโครงเรื่องตัวละครการสนทนาบททุกอย่างลงตัวละมั้งครับ เลยทำให้เรื่องนี้อยู่ในจุดยืนที่เค้นความสนุกออกมาได้แบบเต็มๆ ถ้ามีคนถามว่าเรื่องนี้ซื้ออ่านดีไหมนะ ผมจะยินดีเชียร์เป็นอย่างยิ่งเลยว่ามันสนุกมากครับ feel อ่านเพลินๆ ถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้สนุกขนาดไหน ต้องลองอ่านดูเลยครับ